ทำไมเราไม่ให้เด็กๆในองค์กรที่เป็น talent เป็น star ขององค์กรเป็น mentor ให้ผู้บริหารบ้างล่ะครับ บางทีเราอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ได้ และที่สำคัญต่อไปในอนาคตพนักงานส่วนใหญ่จะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้ว บางทีการบริหารแบบที่คนส่วนใหญ่ทำกันน่ะมันอาจจะเป็น Red Ocean ก็ได้นะทำไมเราไม่ลองหาวิธีการบริหารแบบ Blue Ocean ก็คือว่าแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน สวัสดีครับ ผมป๊อปอภิวุฒิกับรายการ Executive Partner นะครับ วันนี้มีวิธีการบริหารแบบแปลกๆมาฝากนะครับ บางทีเราทำอะไรตามๆคนส่วนใหญ่ไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่การันตีว่าเราจะประสบความสำเร็จนะ การที่เราคิดสวนทางหรือคิดกลับด้านบ้างเนี่ยเราอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ วันนี้มีเทคนิควิธีการบริหารแบบกลับด้านมาฝาก กลับด้านคืออะไรก็คือว่าคนส่วนใหญ่ทำไปทางนึงเราอาจจะทำอีกทางหนึ่งมันอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมก็ได้นะครับ เทคนิคที่1นะครับก็คือผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงรู้จัก to do list เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ทุกๆเช้าเราตื่นมาเราก็จะมาจดว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง บางคนมีวินัยมากหน่อยก็จะทำทุกอาทิตย์เลย ก็คือสมมติคืนวันอาทิตย์ก็จะมานั่งดูว่าอาทิตย์ถัดไปเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปมีอะไรที่ต้องทำบ้าง เราก็ใส่ to do list ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือใน iPad ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอ่ะมันก็จะมี โปรแกรมหรือว่าเขาเรียกอะไรเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น to do list ใช่ไหม แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาชวนทุกๆท่านทำก็คือว่าท่านลองทำสิ่งที่เรียกว่า not to do list บ้างสิครับ เพราะว่าบางทีเราทำแต่ to do list อ่ะ มันก็จะมีแต่วันเพิ่ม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 อ่ะทุกวันเราก็เพิ่มเพิ่มกิจกรรมที่เราต้องทำใช่ไหม แต่เวลาเรามีจำกัดอ่ะแต่กิจกรรมมันเพิ่มขึ้นทุกวันเลย วันหนึ่งมันก็ต้องเต็มอ่ะแล้วมันก็ต้องทำต่อไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากจะให้เราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองกลับด้านทำ not to do list บ้าง วันนี้ตั้งใจเลยเราจะไม่ทำอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เช้านี้จะไม่รับโทรศัพท์สัก1ชั่วโมงนะครับกลางวันนี้จะไม่ออกไปกินข้าวข้างนอกให้เสียเวลาใช่ไหมครับบ่ายนี้จะไม่ไถ TikTok เล่นอะไรอย่างนี้นะงั้นถ้าทุกๆวันเรามี not to do list อะเราก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะนั้นเทคนิคที่1ก็คือว่าลองไปหาทางทำ not to do list ของแต่ละวันดูบ้างนะครับ เทคนิคที่2ครับ หลายๆองค์กรจะมีระบบพี่เลี้ยงหรือว่า mentor ใช่ไหมครับ หรือบางแห่งก็จะเรียกว่า mentor นะครับ Mentor หรือ mentor เนี่ยมันก็จะมี 2 แบบแบบแรกก็คือว่าจะเป็นพี่เลี้ยงพนักงานใหม่ ก็คือว่าพนักงานใหม่เข้ามาปุ๊บ เราก็จะมีพี่เลี้ยงที่จะทำให้น้องใหม่ปรับตัวเข้ากับองค์กรได้มากขึ้น mentor อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่เราอะอยากที่จะเหมือนกับสร้างผู้นำรุ่นใหม่ แล้วก็ให้ผู้บริหารระดับกลาง หรือว่าน้องๆที่มีศักยภาพเป็น star เป็น high potential เนี่ย ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ จากประสบการณ์ของพี่ๆที่ประสบความสำเร็จเราก็ไปแต่งตั้งพี่ๆพวกนี้ ให้เป็น mentor ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้น้องๆเหล่านี้เป็น mentee ก็คือเป็นน้องเลี้ยงนะ วันนี้ผมมาเสนออีกมุมหนึ่งครับ ส่วนใหญ่ mentor เนี่ยก็จะมีอายุมากกว่า มีประสบการณ์มากกว่าอาวุโสกว่าใช่ไหมครับ mentee นะก็คือน้องเลี้ยง ต่อไปนี้ลองทำสิ่งที่เรียกว่า reverse mentoring บ้าง reverse mentoring ก็คือการเป็นพี่เลี้ยงกลับด้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะแต่งตั้งพนักงานปัจจุบันที่ทำงานมานานแล้ว ให้เป็นพี่เลี้ยงพนักงานใหม่ งั้นพนักงานใหม่ทุกคนเข้ามาเป็น mentor เลยดีไหมครับ แล้วน้องๆเหล่านี้ก็มีหน้าที่ที่จะมาสอนมาบอกมา ช่วยพัฒนาพี่ๆที่เขาอยู่มานานๆแล้ว บางทีการเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่บ้างก็ดีใช่ไหมครับ เราเชื่อไหมครับว่าถ้าเราเปิดใจอ่ะ ใครก็ได้เป็นครูเราได้ทั้งนั้นแหละ และน้องๆรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีอะไรหลายอย่างที่เราเรียนรู้ได้ หรือบางทีการที่จะให้ผู้บริหารเป็น mentor แล้วเราก็ให้เด็กๆเป็น mentee ทำไมเราไม่ให้เด็กๆในองค์กรที่เป็น talent เป็น star ขององค์กรเป็น mentor ให้ผู้บริหารบ้างล่ะครับ บางทีเราอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็ได้ และที่สำคัญต่อไปในอนาคตอ่ะพนักงานส่วนใหญ่จะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้ว ถ้าผู้บริหารเรียนรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่คิดยังไงเขาสนใจเรื่องอะไร มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราใช่ไหมครับ เพราะนั้น mentor อาจจะไม่จำเป็นต้องอาวุโสมากกว่าก็ได้นะ เราสามารถทำ reverse mentoring ได้นะครับ พี่เลี้ยงกลับด้านนะ อันที่ 3 ครับ ผมไปทำงานให้กับองค์กรองค์กรหนึ่ง องค์กรนี้เขามี meeting หนึ่งแปลกมากเลย เรียกว่า RAM meeting นะครับ RAMMP RAM meeting RAM meeting คืออะไร การประชุมส่วนใหญ่ครับ เราลองสังเกตดูดิ พอประชุมเสร็จปุ๊บอะมันจะมี action ที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยอะเพราะนั้นทุกๆการประชุมมันจะเพิ่มงานขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมสมมติคุณมี 10 การประชุมก็จะเพิ่มงานมาเรื่อยๆ แต่เชื่อไหมไม่มีการประชุมไหนเลยที่เราจะมาประชุมกันเพื่อลดงาน แต่องค์กรนี้น่าสนใจคือเขาจัด RAM meeting นะครับทุกๆไตรมาส วิธีการก็คือ ในการประชุมทุกครั้ง เขาจะต้องหาทางลดหรือเลิกงานดังต่อไปนี้ ซึ่งย่อเป็น RAMMP นะ R ตัวแรกมาจากคำว่า report ครับ ก็คือเขาจะมาประชุมกันว่าในไตรมาสต่อไปเราจะเลิกรายงานหรือ report อะไรดี เพราะว่าส่วนใหญ่การประชุมทุกครั้งจบลงด้วยการมี report บางอย่างเพิ่มเติมใช่ปะแต่มันไม่เคยมีการประชุมในการลด report นะ การประชุมนี่อาจจะดีก็ได้นะ เราจะมาลด report กันนะครับ ตัว A มาจากคำว่า approval ก็คือว่าการอนุมัติใดบ้างที่เราควรจะเลิกหรือเราควรจะลด มันจะมีการอนุมัติบางการอนุมัติที่ส่งมายังไงมันก็ต้องอนุมัติอยู่แล้วอะไม่รู้จะส่งมาทำไมใช่ไหมครับไอ้คนอนุมัติก็ทำหน้าที่เหมือนกับกดปุ่มแค่นั้นเองเป็น rubber stamp นะเช่น สมมติกระดาษชำระในห้องน้ำหมดขออนุมัติซื้อ คือมันต้องอนุมัติอยู่แล้ว มันไม่มีใครไม่อนุมัติหรอก อย่างเงี้ยมันข้ามไปเลยได้ไหมไม่ต้องไปอนุมัติยกเลิกมันไปเลยได้หรือเปล่านะครับ M ตัวที่ 3 มาจากคำว่า meeting ครับ เราจะพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยคุยกันไปคุยกันมาเราก็จะไปเพิ่ม meeting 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 สุดท้ายเวลางานไป meeting เวลาพอเลิกงานปุ๊บค่อยมานั่งทำงานใช่ป่ะงั้นทำไมเราไม่ประชุมกันว่าเราจะลด meeting อันไหนดีนะครับ M ตัวถัดไปก็คือ measurement measurement คือตัวชี้วัดบางอย่างใช่ไหมครับ หลาย ๆ องค์กรก็จะมี KPI KPI บางอย่างนี่มันเสียเวลาในการไปเก็บข้อมูลเพื่อจะวัดว่ามันแบบโอเคหรือเปล่าเนี่ยมากกว่าประโยชน์ที่มันมีอีกนะใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้าเรามาประชุมกันว่า KPI หรือตัวชี้วัดอะไรที่มันไม่ต้องไปวัดหรอกเสียเวลา คือมันอาจจะดีก็ได้นะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับเวลาหรือความพยายาม หรือว่าทรัพยากรที่เราต้องใส่เข้าไปแล้วมันเยอะไป <laughs> มันไม่ต้องไปวัดมันข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็ตัว P ตัวสุดท้ายมาจาก Project นะครับ ก็ส่วนใหญ่อะพอประชุมกันไปเรื่อยๆ Project มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมเราน่าจะมีการประชุมกันว่าโปรเจกต์ไหนจะลดบ้างนะครับ ก็ถ้าสนใจเอาไปใช้ดูนะ เรียกว่า RAM Meeting นะครับ ประชุมเพื่อที่จะลด RAMMP และองค์กรนี้มันทำทุกไตรมาสเลยนะ ใหม่ๆก็ดูสนุกดีอะครับ เลิกนู่นเลิกนั่นเลิกนี่ พอผ่านไปไตรมาสหลังๆ เริ่มไม่มีแล้วไม่รู้จะเลิกอะไร เพราะทุกอย่างดูสำคัญไปหมด แต่ไม่ได้เขาบังคับว่าต้องเลิก เพราะนั้นมันก็ต้องไปหาทางเลิกอะไรบางอย่างขึ้นมานะงั้นการเลิกมันอาจจะเป็นการที่บริหารแบบกลับด้านทำให้เรามีเวลาไปทำสิ่งที่มันสำคัญมากขึ้นก็ได้นะครับ อันถัดไปครับเราเรียกว่าเป็น Blue Ocean Leadership นะครับ เราคงคุ้นเคยกับ Blue Ocean Strategy ใช่ไหมหัวใจของ Blue Ocean บอกว่าอย่างนี้ครับ ก็คือว่าตรงไหนที่คนมันลงไปเล่นกันเยอะๆ ตรงไหนที่คนส่วนใหญ่มันทำกันอะไม่ต้องลงไปเล่นแล้วไอ้ตรงนั้นนะมันเป็นทะเลแดง ทะเลเดือด ทะเลเลือดเลย ก็คือมันแข่งขันกันแบบเลือดสาด คุณไปหาทะเลที่มันเป็นทะเลสีฟ้าไม่มีใครไปทำไม่มีใครไปยุ่งดีกว่าใช่ไหมครับ อันนั้นคือคอนเซปต์ของ Blue Ocean Strategy นะ คนคิด Blue Ocean Strategy เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มา apply กับการบริหารด้วยว่า บางทีการบริหารแบบที่คนส่วนใหญ่ทำกันน่ะ มันอาจจะเป็น Red Ocean ก็ได้นะทำไมเราไม่ลองหาวิธีการบริหารแบบ Blue Ocean ก็คือว่าแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน งั้นวิธีการของ Blue Ocean บอกอย่างนี้ครับว่า ในองค์กรส่วนใหญ่อะมันจัดองค์กรเป็นพีระมิดใช่ป่ะก็คือว่า CEO อยู่ข้างบนรองลงมาก็จะมีผู้บริหารระดับกลางและข้างล่างก็เป็นพนักงาน และพนักงานก็จะทำหน้าที่ให้บริการหรือว่าเป็นที่ติดต่อลูกค้า เพราะปกติลูกค้าก็ไม่ได้ติดต่อ CEO โดยตรงหรอกก็ต้องติดต่อพนักงานใช่ไหมครับ เพราะนั้นพนักงานก็มีหน้าที่ให้บริการลูกค้า บวกพนักงานก็ต้องคอย service หัวหน้าด้วย งั้นเหมือนกันนะครับ เวลาหัวหน้าโทรมาเนี่ยกับอยู่กับลูกค้า พนักงานจะรับอะไรก่อนใช่ไหม ส่วนใหญ่พนักงานก็จะบอกลูกค้ารอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับสายนายก่อนใช่ไหมแบบนี้แปลว่าพนักงานก็ต้อง service ทั้งลูกค้ามา service ทั้งนาย เพราะฉะนั้นพนักงานก็กลายเป็นตัวกลางที่ต้องทำแบบทั้งขึ้นทั้งลง แบบนี้องค์กรส่วนใหญ่ทำ Blue Ocean Leadership เชื่อว่าวิธีการอย่างนั้นนะ Red Ocean ก็คืออย่าไปทำมันไม่ work คนอื่นมันทำเหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่างั้นเขาไปออกแบบให้องค์กรมันเป็นพีระมิดกลับหัว ก็คือเอา CEO ไว้ข้างล่างนะ แล้วก็เอาพนักงานไว้ข้างบน และเอาลูกค้าไว้บนสุดเลย งั้นแปลว่าลูกค้าก็จะติดต่อกับพนักงานใช่ไหมครับ ซึ่งอยู่บนสุด ส่วน ผู้บริหารกับ CEO อยู่ใต้พนักงานเลยทำหน้าที่ support พนักงาน เพื่อให้พนักงาน support ลูกค้าได้ งั้นวิธีการแบบนี้มันก็เป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าเป็น servant leadership หรือว่าการเป็นผู้นำแบบที่เป็นผู้รับใช้ ผู้รับใช้ในที่นี้แปลว่าเราต้องรู้ว่าลูกน้องอยากได้อะไร เราก็เสิร์ฟลูกน้องใช่ไหมครับ เพื่อให้ลูกน้องไปเสิร์ฟลูกค้า มันไม่ใช่ให้ลูกน้องไปเสิร์ฟลูกค้าแล้วลูกน้องก็กลับมาเสิร์ฟนายด้วยแบบนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็น red ocean นะ ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่บริหารแบบกลับหัวจริงๆนะนี่คือกลับหัวพีระมิดเลยนะครับ ถัดไปนะครับ เราคงได้ยินคำว่า feedback เสมอๆใช่ไหมครับ feedback แปลว่าอะไร feedback แปลว่าชื่อมันบอกอยู่แล้ว feed feed แปลว่าป้อนใช่ไหมครับ back แปลว่ากลับหลัง งั้น feedback แปลว่าเราให้ข้อมูลกลับหลังอะ ให้ข้อมูลกลับหลังแปลว่าอะไร แปลว่าเหตุการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เราจึงให้ feedback กลับไป เช่น เมื่อวานนี้คุณไม่น่าพูดแบบนี้เลย มันไม่ดี งั้นก็สิ่งที่คุณพูดมันเกิดขึ้นไปแล้ว ถูกไหมครับ ก็คือมันเกิดขึ้นไปเมื่อวาน ผมจึงมา feedback คุณ งั้น feedback มีข้อดีก็คือว่าเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ดีตรงไหนใช่ไหมครับ เราก็จะได้แก้ไข แต่บางทีการทำ feedback อย่างเดียวอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้การแก้ไขมันตรงจุด ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราทำ employee survey หรือทำ engagement survey หรือทำ customer survey customer survey employee survey เป็น feedback อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า พนักงานให้ feedback องค์กรหรือให้ feedback ผู้บริหารในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ลูกค้าให้ feedback องค์กรในสิ่งที่เขาได้ใช้บริการไปแล้วเขาถึง feedback กลับมาถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นสมมุติว่าเราได้ feedback กลับมาว่าพนักงานไม่ชอบตรงนี้ หรือว่าลูกค้าไม่ happy ตรงนี้ สุดท้ายเราก็เอามาเดากันว่าเอาถ้าอย่างนั้นเราจะแก้ไขยังไงดี โดยที่เราอาจจะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าอยากได้อะไร งั้นแทนที่เราจะทำแต่ feedback อย่างเดียวนะครับ ผมแนะนำลองกลับด้านมัน ลองทำสิ่งที่เรียกว่า feed forward feed แปลว่าป้อน forward แปลว่าไปข้างหน้า งั้น feed forward แปลว่า งั้นเราไปขอ ให้ลูกค้าหรือให้พนักงาน ให้คำแนะนำด้วยว่าถ้าจะทำให้ดีขึ้นต้องทำยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนใหญ่อะ เราไม่ค่อยได้ทำอย่างนั้นอะ ก็คือเราไปขอ feedback ใช่ป่ะเราก็อยากรู้ว่าพนักงาน สมมติ feedback จากพนักงานก็พนักงาน happy หรือไม่ happy ในเรื่องอะไรลูกค้า happy หรือไม่ happy นั่นแต่เราไม่ได้ทำ feed forward ด้วยแปลว่าแล้วถ้าอยากจะ happy มากขึ้น อยากจะให้คะแนนได้เต็มขึ้น เราอยากให้เขาอยากให้เราทำอะไร แบบนี้เรียกว่า feed forward งั้นหัวหน้าก็สามารถทำ feed forward กับลูกน้องได้นะ นอกจากทำ feedback คือไม่ใช่แค่ถามลูกน้องว่า ที่ผ่านมามันมีตรงไหนที่เราไม่ค่อยโอเค แต่เราสามารถถามได้ว่าถ้าอยากจะให้โอเคกว่านี้ ถ้าอยากจะให้คะแนนดีกว่านี้ ถ้าอยากให้ทุกคน happy กว่านี้ เธออยากได้อะไร แต่เราต้องเข้าใจว่า feed forward ไม่ใช่คำสั่งนะ feed forward คือคำแนะนำคือความคิดเห็น คือข้อเสนอแนะ เพราะนั้นข้อเสนอแนะไม่ได้แปลว่าทุกข้อต้องทำถูกต้องไหมครับ แต่อย่างน้อยเราควรรู้ว่าพนักงานอยากได้อะไร ลูกค้าอยากได้อะไร ถ้าเขาได้สิ่งนั้นจะทำให้คะแนนดีขึ้น เขา happy มีความสุขมากขึ้น เพราะนั้นอย่าทำแต่ feedback ลองทำ feed forward บ้างนะครับ ถัดไปครับ เชื่อไหมครับว่าเราเกิดมาในสังคมของการ ซ่อมจุดอ่อน ยกตัวอย่างเช่น ตอนเด็กๆ สมมติถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณพอมีสตางค์บ้างนะ แล้วจะส่งคุณไปเรียนพิเศษใช่ไหมครับ คุณไปเรียนวิชาที่คุณเรียนแข็งหรือเรียนอ่อนครับ สมมติคุณเรียนเลขไม่เก่งไม่หรือคุณเรียนเลขไม่ดี คุณเรียนเลขไม่เก่ง คุณก็ไปเรียนพิเศษเลขถูกป่ะถ้าคุณเรียนภาษาไม่ดีไม่เก่ง ถ้าพ่อแม่คุณมีตังค์เขาก็ส่งคุณไปเรียนภาษา แต่วิชาที่คุณเรียนเก่งแล้วปกติคุณต้องไปเรียนพิเศษไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับ เราเกิดมาในสังคมซ่อมจุดอ่อนนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนไม่ใช่เขาปิดจุดอ่อนจนหมดแล้วเขาประสบความสำเร็จนะ คนที่คุณคิดว่าเขาเก่งมากๆเลยนะครับ และเป็นคนที่คุณรู้สึกยกย่องเชิดชูศรัทธาเขานะ คุณว่าเขามีจุดอ่อนไหม ทุกคนมันมีจุดอ่อนหมด งั้นหนทางแห่งความสำเร็จไม่ใช่ปิดจุดอ่อนจนหมด แต่พอเข้ามาในองค์กรปุ๊บอะองค์กรส่วนใหญ่ก็จะมีแผนการพัฒนาพนักงานใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะได้ยินคำว่า IDP นะ ก็คือ Individual Development Plan ก็คือแผนพัฒนารายบุคคล และในแต่ละปีเขาก็จะให้หัวหน้ากับลูกน้องกำหนดว่า area ที่จะพัฒนาคือเรื่องอะไรบ้าง ก็จะกำหนดมา คุณลองไปเปิดดูย้อนหลังสิ กี่เปอร์เซ็นต์ที่สิ่งที่ระบุในนั้นเป็นจุดอ่อนของพนักงานใช่ไหมเราเกิดมาในสังคมแบบนี้ แต่ผมจะบอกคุณว่าไม่ใช่จุดอ่อนไม่สำคัญไม่ต้องแก้ไขไม่ใช่นะ แต่คนประสบความสำเร็จทุกคนเขาประสบความสำเร็จเพราะเขามีจุดแข็งที่แข็งมาก ถูกไหมครับ คนที่คุณรู้สึกว่าแบบยกย่องชื่นชมเชิดชูเขา ไม่ใช่เขาไม่มีจุดอ่อน แต่เพราะเขามีบางอย่างที่เขาเก่งมากที่เขาแข็งมาก และถ้าคุณมีจุดแข็งบางอย่างที่คุณแข็งมากเก่งมากมันจะทำให้คนน่ะมองข้ามจุดอ่อนไป ถูกไหมครับ เพราะนั้นสิ่งที่คุณควรจะคิดกลับด้านก็คือว่าต่อไปนี้แผนพัฒนา ไม่ว่าจะตัวคุณเอง หรือว่าไม่ว่าจะลูกน้องหรือลูกหลานคุณหรือคนที่คุณดูแลอยู่นะครับ ไม่ว่าเป็นใคร คุณจงให้ความสำคัญกับการพัฒนาจุดแข็งด้วย ใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ว่าเลิกจุดอ่อนไม่ต้องพัฒนาไม่ใช่ผมไม่ได้บอกอย่างนั้นนะ แต่จุดแข็งต่างหากที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คุณปิดจุดอ่อนจนหมดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ ครับ ถัดไปนะครับ เราจะได้ยินคำว่า brainstorming ใช่ไหมครับ ก็คือระดมสมองนะ คุณจะพบว่า brainstorming มีปัญหา อันที่หนึ่งก็คือเวลาเรา brainstorm กันนะมันจะมีคนบางคนพูดและคนบางคนไม่พูดถูกป่ะครับงั้นถ้าสมมุติว่าเรา brainstorm กันปุ๊บไอ้คนพูดมันก็จะผูกขาดการพูดไปเลย ไอ้คนไม่พูดมันก็จะไม่พูดอะไร สุดท้ายมันจะไม่ใช่เป็น brainstorming แล้วมันจะเป็น brain ของคนที่ไม่กี่คนที่มัน storming เข้ามาเท่านั้นเอง ส่วนไอ้คนที่เหลือมันไม่มีใครพูดอะไรใช่ไหมครับมันก็เสียเวลาทั้งที่คนที่ไม่พูดอาจจะมีไอเดียที่ดีนะ แต่เราต้องเข้าใจว่าด้วย personality หรือว่าด้วยบุคลิกของคนนะคนบางคนพูดเยอะ คนบางคนพูดน้อย คนบางคนตัดสินใจเร็วเขาก็กล้าแสดงความคิดเห็น คนบางคนต้องคิดให้ถ้วนถี่ก่อนเขาก็จะพูดช้านิดนึงใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณใช้ brainstorming อ่ะคุณจะเสร็จไอ้พวกที่คิดเร็ว คิดเร็วไม่ได้แปลว่าคิดถูกนะ คิดเร็วไม่ได้แปลว่าคิดดี มันพูดเร็วกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง ส่วนคนที่คิดช้าก็ไม่ได้แปลว่าไอเดียเขาไม่ดีใช่ไหมครับ แต่เพียงแต่เขาอาจจะแย่งพูดไม่ทัน หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่รู้สึกสะดวกใจที่จะพูดอ่ะ เพราะคนบางคนก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบพูดเก่งใช่ไหมงั้นวิธีการก็คือว่าแทนที่เราจะใช้แต่ brainstorming ถ้าเราอยากได้ไอเดียดีๆนะครับ ลองกลับอีกด้านหนึ่ง เราใช้วิธีการที่เรียกว่า brain writing นะ brain writing แปลว่าอะไรก็คือว่าสมมติคุณอยากจะได้ไอเดียที่มันหลากหลาย คุณมีลูกน้อง คุณมีทีมงานอยู่สัก 4-5 คน คุณอยากได้ไอเดียใช่ไหมครับแทนที่บอกว่าเอาใครอยากเสนออะไรเรา brainstorm กันอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ครบทุกคน งั้นเอาใหม่ครับ คุณแจก Post-it ไปคนละ 2-3 แผ่น เสร็จแล้วคุณบอกทุกคนว่าเอาเขียนข้อเสนอแนะ เขียนไอเดีย เขียนความคิดเห็นของตัวเองมา 1 ไอเดียก็เขียนลงไป 1 แผ่น คือมันไม่ใช่ 1 แผ่นเขียน 4-5 ไอเดีย ก็ 1 ไอเดีย 1 แผ่น ถ้าคุณต้องการแผ่นเพิ่มก็เอาไป หลังจากเขียนเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แต่ละคนก็จะมีคนละ 2-3 แผ่นใช่ไหมคราวนี้คุณให้แต่ละคนได้อ่านสิ่งที่ตัวเองเขียน มันก็จะทำให้ไอเดียมันหลากหลายขึ้น และมันจะไม่ถูกครอบงำ มันจะไม่ถูกแย่ง airtime ไปจากคนที่พูดเยอะๆด้วยใช่ไหมครับ งั้นสมมุติว่าถ้าคุณจะทำ brainstorming ครั้งต่อไป ลองกลับด้านนิดนึง ลองทำ brain writing ดู มันอาจจะทำให้เรามีประสิทธิภาพและได้ไอเดียดีๆ มากขึ้นก็ได้นะครับ และนี่คือ 7 เทคนิคในการบริหารแบบกลับด้านนะ ทบทวนอีกที อันที่ 1 ก็คือว่าลองทำ not to do list อันที่ 2 ก็คือลองทำ reverse mentoring อันที่ 3 ลองประชุมแบบ ramp meeting ดู อันที่ 4 ก็คือว่าลองกลับหัวพีระมิดทำเป็นแบบ blue ocean leadership ทำยังไงที่เราจะเป็นหัวหน้าแบบผู้รับใช้ อันที่ 5 ก็คือลองทำ feed forward นอกจาก feedback อันที่ 6 focus on strength ก็คือลองไปพัฒนาจุดแข็งดูบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ คือเราลองเปลี่ยนมาทำ brain writing ดูแทนที่จะทำ brainstorming แบบเดิมๆนะครับ นี่อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะบริหารจัดการทีมได้ดีนะ และมันก็จะทำให้เราแปลกไปกว่าคนอื่น อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้ การทำตามคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้แปลว่าสำเร็จเสมอไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปครับ